สวัสดีครับ ผม Tun single นะครับ วันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากจะมาโชว์ ให้เห็นกับลูกๆของผมนะครับ นี่ ลูกๆกุมารของผมครับ นี่ซูมเข้าไป ตัวใหญ่นี่ชื่อเอินชัยครับ นี่ ชื่อเอินชัย เอินชัย ทักทายพี่กันนะทักทาย บอกไว้เลย ตาดีครับ ตาดีเห็นครับตาร้ายไม่เห็นครับถ้าตาบอดยิ่งไม่เห็นใหญ่เลย นี่แล้วก็มีอีกหรือเปล่า นี่ มี จะให้ดูเฮ้ยล้มได้ไงวะ นี่คือกุมารเทพนี่ไง นี่ แล้วก็ที่อยู่ในขวดก็คือ รักยมนี่คือรักยมของผม นี่ คือรักยม นี่ โอ้โหนี่คือของเล่นของลูกผมนะครับไม่ต้องตกใจนี่คือของเล่นนะเยอะ เยอะ มาก เห็นไหม ของคนใจมีนกหวีดด้วยเกาะกระแสช่วงนั้น ที่เขาประท้วงกันหนักๆอ่ะ เอินชัยก็ไม่พลาด มีนกหวีดด้วย ใช่นี่คือเตียงนอน นอน3ตนโอ้4ดิ เพราะ ว่ารักยม2ใช่ แล้วก็กุมาร2นี่คือ กุมารเทพแล้วก็ ตัวใหญ่นี้ชื่อเอินชัย เอินชัยเนี่ย กุมาร พลาย กึ่งเทพ กุมารพลายกึ่งเทพ ได้มาจาก คือผมไปได้หุ่นมาหุ่นแบบหุ่นธรรมดา แล้วก็ให้ แบบให้อาจารย์ที่ผมรู้จักที่อยู่ในจังหวัดของผมเนี่ย เขาปลุกเสกให้ไง ตอนแรกตัวแบบ ตอนแรกผมก็มี หุ่นเท่ากับทหารเนี่ยเท่ากับทหารเนี่ย แต่มันตกแตกแล้วผมก็ได้ซื้อตัวใหม่มาแทน ขนลุกมากเลย ผมกับเพื่อนผมอีก2คนเนี่ยเห็นตอนที่เขาปลุกเสกอะตอนหน้ากุมารยิ้มโอ้โหหน้าฟินมากเลยยิ้มแบบมีความสุขมากเลย สุดยอด ขนลุกเลยใช่นี่คือ น้องเงินชัยกับ น้องรักยมแล้วก็กุมารเทพ อะไรไม่รู้อ่ะ ผมก็จำชื่อไม่ได้ ผมเรียกแต่ กล้ากล้ากล้า นี่คือของเล่นชิ้นใหม่เพิ่งได้มาไม่นาน ใช่ นี่ ได้มาไม่นานนี่ชื่นชมมันก่อน ผมตั้งน้ำแดงให้กินทุกๆวันอาทิตย์ ตอนแรกผมจะตั้งตอนแบบเช้าใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมตื่นสายอ่ะ ผมตื่นสายมากก็เลยตั้งตอนเที่ยง ใช่ก็ขอโทษด้วยยิ้มให้กล้องเลยแล้ว โบกมือโบกมือด้วยโบกมือ นี่ถ้าใครไม่เชื่อนะท้าทายได้เลยถ้าใครไม่เชื่อท้าทายได้ ถ้าใครไม่เชื่อท้าทาย ได้เลยถ้าใครไม่เชื่อท้าทายได้ใช่ท้าทายแบบชี้หน้าเลยเนี่ยจริงหากูดิอะไรประมาณเนี้ย รับรองแล้วคุณจะเจอ รับรองคุณจะเจอ คุณจะเจอแน่ๆ ใช่ ไม่เชื่อใช่ไหมนี่ ลูกผมเอง นี่คือของเล่นนะครับเยอะแยะมากมาย แต่ถามว่าเขาชอบอะไรมากที่สุดนะ ของ ก็ชอบเป็นพวก น้ำอัดลมเป็นจะชอบก็ จะชอบมากที่สุดก็เป็นนมเปรี้ยวอ่ะแต่ผมจะไม่ค่อยจะซื้อให้หรอก ถามว่าทำไม ต้องแบบถ้าขอได้ก็จะให้แบบถ้าผมขออะไรไปก็จะให้ บอกหวยได้ด้วยนะเนี่ยบอกหวยได้ด้วยแต่ว่า เขาไม่ค่อยได้จะบอกหรอกเพราะว่าเป็นกุมารพลายกึ่งเทพเนี่ย จะถือศีลจะมากกว่าจะไม่ค่อยยุ่งเรื่องการพนันแต่ถ้าเป็นรักยมแล้วก็ ไม่พลาดไม่พลาดอยู่ไหนอะเจอไหม กล้องซูมไปดิ โอเค นี่ เดี๋ยวให้ดูเตียง เตียงนี้สั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ตนะโอเค นี่ว่าจะซื้อชิงช้าให้สักหน่อยแต่ว่าประเด็น ช่วงนี้ ถังแตกอยู่ <laughs> ก็เลย รอไปก่อนนะรอไปก่อนนะ เพราะฉันมีแฟนแล้วนี้ <laughs> อะไรเนี่ย ยิ้มทุกกล้องเลยแล้วลูกจ๋ายิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มออกมามันต้องยิ้ม ให้พี่ๆก็เห็นยิ้มยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆยิ้ม กระดิกตาเลยกระดิกตาทำไม แบบข้างเดียวแบบส่งสายตาหวานๆน่ะปิ๊ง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 โอเค ส่งให้พี่กันหน่อยแล้วนี่คือนกหวีดนี่ นี่ ยิ้ม ตาดีเห็น ตาร้ายไม่เห็น ตาบอดก็ไม่เห็นนะ เออ วันนี้ก็ เวลาล่วงเลยมาเยอะแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับ Tun single นะครับ ยาฮู โบกมือบายพี่กันหน่อยละ โอ้ย โบกมือบายพี่กันหน่อยละ โอ้โห โอ้โห โบกมือ โบกมือใหญ่เลย โบกมือบายบายพี่กันนะ รักยมครับ โอ้ย โบกมือบายบายพี่กันนะ โอ้ย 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 โอ้ย